อ่ะเรื่องละครก่อนเนาะพี่โดมละคร
ครับผม โอ้ก็ดีนะครับ รู้สึกว่า feedback เอ่อเกินคาดมากเลยอ่าทางช่องก็แจ้งมาว่าตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยเรตติ้งก็ไปแบบสี่กว่าอะไรเงี้ยครับ ก็หายเหนื่อยเพราะว่าเรื่องนี้เข้มข้นแล้วมันก็แบบถ่ายเหนื่อยจริงๆ ครบทุกรสทั้ง คลุกดินคลุกทรายทั้งบู๊ทั้งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ก็ถือว่าคุ้มค่าที่แบบรอคอยมานานเลย
ทุกคน
คุ้ม
นะ
รอ
ค่าแล้วก็ยังมีเรื่องของการถ่ายแล้วเราต้องหยุดในเรื่องของมาตรการตอนโควิดด้วยอะไรด้วยก็เลยทำให้เรื่องนี้ถ่ายกันจริงๆอะสองปีครับ
แล้วอย่างนี้พี่โดมต้องไปแก้บนไหมคะ
ผม <laughs> โบ๊ทรู้ได้ยังไงเนี่ย
เออ
ดันเขาเรียกอะไรดันลั่นไปแล้วด้วยเนี่ยผมต้องไปวิ่งแบบเป็นร้อยโลเลยฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่
วิ่งที่ไหนอะพี่โดม
ไม่ไม่บอกได้ไหมฮะ
โอเคโอเค
แต่คือว่าก็ตั้งตั้งใจว่าจะต้องไปแก้บน
คือผมก็ขอไว้อย่างเงี้ยครับบางทีชอบไปไหว้พระไปกับคุณแม่แล้วก็ขอเรื่องนี้เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวละครจะออนแล้วแน่นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเราขอแบบว่าให้เรตติ้งมันปังเหรอพี่โดม
อยากให้เรตติ้งดีครับเพราะว่าคือเรื่องเนี้ยเอาตรงๆอ่ะ ต้องบอกงี้ดีกว่าตั้งใจเล่นทุกเรื่องแต่เรื่องเนี้ยรู้สึกว่ามันกำลังเข้างวดแบบในการแบบ อินกับการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเสียดายเนาะถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ดูแล้วก็อาจจะด้วยสล็อตต่างๆในการเข้าฉายอาจจะมีการขยับกันมาจนแบบ finally ครับมันก็ได้ on air
เรียกว่าสมการรอคอยของทุกคนเรียกร้องให้กลับมา
ผมเชื่อว่าทั้งผมทั้งเอ่อยี่หวาเองนะครับทั้งผู้กำกับเองพี่วุฒิเองทุกคนหายเหนื่อยทั้งจอเองอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นทุกคนก็หนักกันหมด
อืม
บทค่อนข้างหนักกันหมดครับ
ตอนนี้กลายว่าเป็นเป็นมีมคนเอาไปทำมีม
มันเอาไปแซว
ไปแซวอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้วใช่ไหมฮะคุณปุ๊
หลายๆคำ
คุณปุ๊แล้วเหรอฮะหลายคำด้วย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ขอบคุณมากครับทุกๆมีมทุกๆคนที่เอาไปตัดเอาไป edit อะไรอย่างเงี้ยครับถือเป็นกำลังใจครับของนักแสดงทุกท่านครับ
จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
โอ้นี่ยังเพิ่งแบบเริ่มเองนะฮะใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีแบบไปกว่านี้เยอะใช่ครับ
น้องยี่หว่ายังต้องเจ็บตัวอีกเยอะ
โอ้ยยี่หว่าก็เรื่องนี้สะบักสะบอมจริงๆนะเขาถ่ายเขาก็เขียวช้ำไปหมดแล้วก็เล่นกันจริงๆที่เราเห็นไม่มีออมมือครับเพราะว่าพอออมปุ๊บเนี่ยพี่วุฒิก็รู้แล้ว เฮ้ยไม่จริงปลอมโดมเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเห็นเขาเขียวแล้วลายนี้เขาคนเชียงใหม่ขาวไงฮะพออีกวันมาเป็นรอยนิ้วเลยสี่ห้านิ้วอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอเอาแล้ว แฟนว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเกรงใจน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาทุ่มสุดตัวเนาะ
ทุ่มสุดตัวอาการที่เล่นแล้วร้องไห้ทั้งวันน่ะถ้าใครลองมาเล่นจะรู้ว่ามันเหนื่อยครับเราร้องไห้เองสิบนาทีเรายังเหนื่อยเลยอันนี้ตลอดทุกคัททุกฉากร้องตลอด ก็นับถือครับ
แต่ช่วงนี้พี่โดมก็ทั้งแบบทีวีเอยออนไลน์เอยก็เรียกว่ากระแสมาทุกด้านเลยเนาะช่วงนี้เป็นไงบ้าง
เอ่อก็ก็รู้สึกดีนะครับจริงๆแล้วผมมันก็เป็นเรื่องของจังหวะเรื่องของเวลามากกว่า
สำหรับพี่โดมเอง อ่าฮะ
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนครับที่ยังสนับสนุนและยังไม่ลืมคุณปุ๊แล้วกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็กลับมาในเวอร์ชั่นน้ำผึ้งขม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ก็คิดว่าทุกคนจะถูกใจไม่มากก็น้อยครับ
อ่า
อ่าฮะแต่ออนไลน์เหมือนพี่โดมเองก็เริ่มมุ่งแบบมากๆเหมือนกัน
ออนไลน์ก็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 ทำไปเรื่อยๆเหมือนเดิมอยู่ครับ
ธุรกรธุรกิจพี่โดมก็
ใช่ผมเพิ่ง launch ธุรกิจใหม่ทำกับหน่วยงานของทางข้าราชการ
ทางนั้น อ่า
กับศูนย์นาโนเทคครับ เอาสมุนไพรไทยเลยครับมา
ค่ะ
อ่าฮะ
มายกระดับด้วยนวัตกรรมของทางนาโนเทค เราก็ตั้งตั้งใจครับอยากให้มันบูรณาการไปถึงระดับของคนชุมชนในหมู่บ้านเกษตรกรที่เขาปลูกจริงๆเพราะเราเอาพลูคาวมาทำเป็นนาโน
อ่า อ่า อืม
พลูคาวใบพลูคาวเนี่ยครับ
อ๋อ
เรียกเรียกว่าในแต่ละช่วงอายุของพี่โดมนี่ก็จะมีแบบหลายๆโปรเจกต์มาโดยตลอดเลยมันตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็ทำค่ายเพลงนี้ก็มาทำธุรกิจ
ซนผมว่าซนแล้วก็อยู่แบบหาเรื่องเหมือนกันบางทีอย่างเงี้ยอย่างทำค่ายเพลงก็โอ้แบบสนุกนะครับแต่ก็เสียเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เราก็ยังไม่หยุดครับก็ ก็ยังมีไฟอยู่ครับยังอยู่ในวัยเลขสี่ที่ยังคุกรุ่นอยู่
หลายๆคน หลายๆคนแซวบอกว่าเห็นพี่โดมตอนนี้หันกลับมาหน้าจอ คุณภรรยาตอนนี้คือเป็นเป็นเฟดไปอยู่เป็นแม่บ้านแล้ว
ก็เฟดลงอะไรอย่างงี้
คุณภรรยาโดมใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ก็แฟนจริงๆทำธุรกิจครับตอนนี้เขาไป
ไม่ใช่
เออ
เปิดร้านเสื้อผ้า multi-brand ที่สยามฝากทุกคนด้วยนะครับตอนนี้มีสองร้านแล้วครับ Blue Lagoon แล้วก็ร้านชื่อ When I Love I Love
อ่าฮะ
อยู่สยามหมดเลยครับ
คือเขาก็ไปเอาจริงเอาจังด้านธุรกิจด้านวงการเขายังไง
คือน้องชอบแฟชั่นครับพี่แล้วก็เขาก็มีเพื่อนที่เป็นสไตลิสต์มีเพื่อนที่ทำแบรนด์รุ่นใหม่มีเพื่อนที่เป็นแบรนด์มาจากเวียดนามมาจากบาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใครชอบเสื้อผ้าแบบสไตล์แบบ hip hip หน่อยแล้วก็มีความเป็นแบบ รุ่นใหม่หน่อยครับ Gen Z นิดนึง
อ่าฮะ
ก็ไปดูกันได้เพราะว่าสินค้าเข้ามาจากทั่วเลยครับมาจากอเมริกาใต้มาจากเกาหลีมาจากเอ่อบาหลีก็มีเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบรนด์
อ่าฮะ
multi-brand เลยครับ
ก็แสดงว่างานในวงการหนังที่ท่านก็จะไม่เราก็จะไม่ได้ค่อยได้เห็น
เขาก็
คืองาน influ เขาเขาเยอะครับใช่แต่ว่าบางครั้งน้องเขาก็รู้สึกว่าถ้าให้เขาเหมือนรีวิวสิแบบ
ก็ยังมีอยู่
product ไปเรื่อยๆแล้วมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเขาอยากจะสร้างธุรกิจอะไรในวัยสามสิบต้นๆซึ่งผมมาเข้าใจนะในวัยเราเท่าอายุเท่าเขา
อ่า
เราก็โอ้โหหาเรื่องทำนู่นทำนี่ตลอดใช่บาก
ปากปั่นอยู่
อ่า
บั่นอยู่
อ่า
ก็รู้สึกว่าเออมันก็ต้องลองตอนนี้จะได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเรา support แล้วก็ให้คำแนะนำกับเขายังไงบ้างครับพี่
ช่วยเต็มที่เลยครับแรกๆเอาตรงๆนะไอตอนเปิดร้านแรกเนี่ยผมคิดเลยเจ๊งชัวร์
เออ
<laughs> อันนี้พูดตรงๆอันนี้พูดแต่ว่าไม่ได้บอกเขานะแต่คิดในใจเจ๊งชัวร์
เออ
แต่ก็เอาอย่างน้อยก็คามือตัวเองก็จะได้ประสบการณ์เนี่ย
อ่า อ่า
แต่ไปไปมาด้วยความที่ความ unique ของเขาความที่เขาเอาแบบเขาเป็นคนเลือกเองกับมือนะครับอีเมลไปติดต่อแบรนด์เขาเรียกอะไร
ค่ะ
ไอ จี Direct ไปติดต่อแบรนด์อย่างเงี้ยจนสุดท้ายก็ได้แบรนด์ที่เก๋ๆแล้วก็ไม่มีร้านอื่นมีแบรนด์เหล่านี้
อืม
มันก็เลยดูมีความเฉพาะตัวถึงแม้ว่าอาจยอดขายอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห เป็นยอดใหญ่แต่ว่า ไปได้เรื่อยๆเลยครับตอนนี้ใช่
อันนี้คือเราก็ไม่ได้แบบ ภรรยาทำงานอะไรใช่ไหมคะหลายคนบอกว่าไม่
โอ้ไม่ไม่ได้ครับผมว่าต้องทำต้องทำเพราะว่าคนเราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ตัวเองลงมือเนาะเหมือนแบบ
ไม่ดูแลหรือเปล่า
learning by doing อ่ะคุณก็ต้องทำจะให้เราคอย support อย่างเดียวผมว่าไม่ใช่ยุคนี้ก็ต้องช่วยกัน
อย่างเราอย่างทั้งคู่งานรัดตัวกันหมดเลยอะไรเงี้ยมี
ใครยุ่งกว่ากัน
เอ่อ
ตอนนี้ เพราะทุกคนดู
โดมน่าจะยุ่งกว่าอยู่ครับตอนนี้แต่ว่าน้องก็ยุ่งมากเพราะว่ากำลังจะเปิดร้านที่สามอีกครับ
อ่าฮะ โอ้โห
สองร้านแรกอะเริ่มอยู่ตัวแล้วก็คราวนี้ก็จะหุ้นกับเพื่อน
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็จะทำแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็น collab กันระหว่างเวียดนามกับไทยครับ
อ่า คือเขาก็ไปแบบ
ก็กำลัง
ระดับแบบ
ไปไปไปทรงนั้นเลยครับใช่
รอบเอเชียหมดแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> ดูโปรเจกต์เขาดูจะยิ่งใหญ่เนาะเราส่วนตัวเราเป็นห่วง อะไรบ้างไหม
โดมว่าคือโปรเจกต์เขาครีเอทีฟมากแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้หูยิ่งใหญ่ระดับธุรกิจแบบเป็นร้อยล้านเป็นอะไรอย่างนั้นแต่ว่า เขาก็มี vision ที่ดีอ่ะผมมองว่าเพราะทุกวันนี้โลกเรามัน global แล้ว มันเป็นทุกอย่างมันเป็นโลกเดียวกันละผมมองว่าถ้าเรา จะมามุ่งเน้นแต่ตลาดในประเทศเราอย่างเดียวก็ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมเราไม่ว่าจะเป็น T-pop
เออ
อ่า T-food ใช่ไหมครับทุกอย่าง T-culture อ่ะตอนนี้เรากำลังกระจายไปสู่หลายภูมิภาค เพลงไทยไปดังในอเมริกาใต้อย่างเงี้ยใครจะคิดใช่ไหมครับ
บราซิล
ใช่ครับเพราะเพราะฉะนั้นความทุกอย่างที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ผมคิดว่าณวันนี้
ไปได้หมด
สามารถเป็นไปได้หมด
แล้วอย่างนี้พี่โดมมีเวลาสวงสวีทกันไหมคะต่างคนต่าง
ใช่ ทุกวันทุก
เออไม่เคย
ทำงาน
วันยังนอนตื่นมาเจอหน้ากันอยู่ทุกคืน
ขาดอยู่แล้วเนาะ
เอ
ทุกวัน
ออันนี้ขิงหรืออวดหรืออะไรคะ
ไม่รู้ละครับ
เวลาออกไปทำงานอย่างเงี้ยมีแบบว่าเอ้ย
เออ
คิส
ก่อนไหม
<laughs> มีตลอดบอกรักกันทุกวันใช่
อ่า
หรือในช่วงระหว่างวันเราเราคุยอะไรยังไงกันบ้างที่แบบเวลาถ้าแบบต่างคนต่างไปทำงานอะไรเงี้ยส่งกำลัง
เติมอะไรเงี้ยเออ
คือจริงๆก็ถามเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใจกันยังไง
อ่า
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือบ้านมัน renovate อยู่ใช่ไหมครับจะเสร็จแล้วล่ะแต่ตอนนี้อยู่คอนโดทีเนี้ยคอนโดในเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่อย่างนั้นหรอกครับ
อ่า อ่า อ่า
บางทีเราเล่นคอนเสิร์ตกลับมาบ้านตีสองตีสามเงี้ยเขาหลับแล้วไงเพราะงานเขาเช้า
อ่า อ่า
อันนี้ก็ย่องย่องย่องน้ำก็ต้องอาบเพราะว่า
เออเออเออ
makeup อะไร
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็จะสลับกันบางวันผมมีงานเช้า
อ่าเออ
เขาก็ต้องไปเหมือนแบบ มีการแบบเอาคนเพื่อนมาจากต่างประเทศไปเลี้ยงลูกค้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ผลัดกันดึก
เออ อ่า
ออกลูกแบบต่างฝ่ายต่างเกรงใจกันมากกว่าผมว่าตอนเนี้ย
อ่าฮะเออ
ผมว่าด้วยด้วยวัยวุฒิน้องโตขึ้นเขาก็มีความรู้สึกว่าเออ
อืม
ต่างคนต่าง <coughs> ต้องทำงานของตัวเองแต่ว่าก็ต้องเคารพพื้นที่ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
โอเค
ต้องห่วงเออ
ครับ
โอเคขอบคุณ
อืม
โอเค
ค่
เดี๋ยวนางเอก
ครับ
ะ
บ้างครับนางเอกใช่ไหม
เออ
อย่างนี้เสิร์ชนิดนึงค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงเดี๋ยวต้องไปตลาด
โอเค ออกไปตลาดโอเค
พี่โดมต้องเดินตลาด